โยมพ่อเพ่งเขาเจ้าถือ
ถึกตัวใดพ่อเขาถึก
377นี่ล่ะเขาเจ้าถือ
โอ
โอ้้ได้คักได้แน่
ตรงๆเลย แต่ว่าขอ
ครับ
เขาเจ้าว่าขอ ถือหางวดเขาเจ้าก็ถือหางวด
โอ
โอ้้
พ่อมาขายอยู่นี่ประจำ
ว่ามันซื้อแล้วอัน มาแล้วนะ
อืม
ถามมาแล้วก็เลยบ่ซื้อว่าโอ๊ยบ่ตามดอกคันมันออกก็ถือว่าเจ้าตัวบ่มีสิทธิ์
แต่ออกซ้ำ
มันบ่
อืม
ออกอีหลี
ออกซ้ำ
เขามาเข้าฝันพ่อป่ะ
ไผล่ะเงื้อมาเข้าฝัน
มาอั่นแบบเฮานอน จังซี่นะนอน
ครับ
คือจังหลับเนี่ยบ่หลับเนี่ยจังซี่นะ
อืม
อืม
กี่งวดแล้วพ่อนี่
ฮะ
ที่เขามาเข้าฝันพ่อแบบนี้กี่งวดแล้วครับ
โอ้ยเองตรงงวดเดียว
โอ้งวด33377นะ
ครับ
มันเข้าจักโต
สามตัวตรงเลยเนาะ
บ่เพิ่นบอก77ตัวเดียว
โอ้เอาแล้ว377มาจากไหนพ่อ
บ่อยู่อำเภอเพ็ญที่เขาเจ้า
โอ
เพิ่นมาขออยู่นี่บ่
ถือ บ่ข้ออยู่อำเภอเพ็ญอยู่หอยาแดง
โอ
ครับเขาได้สามตัวเลย
้เพิ่นโทรมาบอกเลขลับ
ครับ แต่ว่าผมได้สองตัวเดี๋ยวก่อน
อืม
งวดนี้เพิ่นมาบอกไป
งวดนี้บอก007
เพิ่นเข้าส่งเอาบ่จ้าหรือจั่งใด
บ่ผมนี่มันฝันไง
ฝันพ่อเพิ่น
โอ
อ๋อ
ฝัน
พอเพิ่
ของ
้
นฝัน
ขวัญก็มาบอก
เขามาบอก
งวดก้อนกับฝันบอกเป็นตัวแต่บ่ได้ซื้อ
เออๆๆ
แต่ว่าเลขนี่ใจคิดมักสิซื้อดอกสิบ่ซื้อดอก
ฝันว่าจั่งใดก็เว้าอีกแหน่จ้า
มักอัน71ฮะ
ฝันว่าเพิ่นมาบอกแบบใด
บ่ได้ฝันวางในมีแต่เพิ่นบอกว่ามึงอยากได้เงินมึงซื้อลอตเตอรี่เอารถ007วางเท่านั้น
อื
อืม
อ่า
ม
ผู้ฝันคักเนาะพ่อ
บอกเท่านั้น
ฝันเป็นตัวให้
เป็นตัวเลย
เออ
แต่ว่ามันบ่ซื้อดอก เพราะว่าใส่หนี้เลขบ่ทันเบิด
บอก FC เอา
<laughs>
บอกเขาเจ้าเอาผู้ใดถาม
มักจั่งเอา
ยังค้างค่าลอตเตอรี่ก็อยู่600กว่าบาท
ก็บอกเนาะ
โอ
เอา
้
บาดนี้อันสองตัวมักตัวใดก็จ้า
สองตัวน่ะมันตามหลังนี่ฝันบ่มีแต่ว่าคิดมักซื้อเลข71คิดว่าถ้ามันขึ้นนะมันลงกับความฝันซื่อ
เอาเมื่อกี้ได้ยินมาว่าเคยถูกรางวัลที่หนึ่งบอกพ่อ
ถือมันว่าได้มันถือว่าถือดอกคือซื้องวดนี้
เออ
อืม
มันบ่ออกมันออกอีกงวด
เออ
งวด
โอ
ต่อไป
รุ่น้ ถือตรงๆหกตัว
ยดอ
แต่หลายปีละ
โอ้
ตัดแต่บ้านจัก 2-3 ปีที่แล้วพุ่นละ
มาเจอคุณพ่อโดยบังเอิญเนาะวันนี้จะมาอุดหนุนไอติมพ่อเนาะ
อื มสิมาอุดหนุนไอติม
12 ล้านว่าเอาใบเก่ามาใส่หนีไว้เห็นบ่
เออ
ใบใหม่ก็มาใส่หนีไว้เห็นบ่
เออ
ครับ
อา
กันสูงสิเลยว่าเจ้าของอยู่12 ล้านเนาะ
หลงดีใจป่ะพ่อ
ดีใจแล้วอยู่ผู้เดียวเนาะ
ที่ไหน
ผิดงวดติ
อยู่กับหมากอดหมาจะมาหมาที่ตาย
รางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งก่อนมาเกือบตาย
โอ้ย มาดู
มันถูกทั้งหกตัวเลยบ่
หกตัวละ577 725ยังจำได้เท่าซุมือเอ้ามาแม่น 57 566จะดอก
โอ้
อืม
725จะดอก
อืม
เป็นหยังจั่งบ่ได้เงิน
ชื่อได้เท่าซุมือ
ผิดงวด
ผิด
ผิดงวด
<laughs>
งวดซื้อบ่ออ้ก
โอ
ซื้อก็ซื้อน้ำคนมันเจ้าของนั่นล่ะขาย
ย
เอ
โอ้ยเสียดายนะพ่อ
ลอตเตอรี่
อฝาก FC
เนาะ ของเก่าไม่ได้ทิ้งใช่ไหมพ่อก็เก็บไว้
ครับ เก็บไว้
โอ้ยมันก็หลอนตลอดเลยนะพ่อเนาะ
คันที่พ่อคุณพ่อนี่ก็มาวัดนี้ได้เนาะ วัดเป็นเพิ่นมาอยู่ประจำบ่จ้า
มาขายประจำบ่พ่อ
นี่ผมเคยถึงก็เจ้างวดหนึ่งนี่
อยู่ญาตะเคียนนี่
ครับ
อื
เว้าประวัติฟังแหน่เพิ่นได้มาจังได
ม
ญาตะเคียน
ประวัติ บ่รู้ชัดเจน
ที่
รู้แต่ว่าเขาเจ้าเอาเขามาไว้นี่
โอ้แต่ว่ามีคนมาขอนี่ได้ตลอดบ่พ่อ
มีคนมาขอทางบ้านหนองเวียงตาดงวดหนึ่งเขาเจ้ามาขอ
อืม
ครับ
เขาเจ้าว่าขอ ถือหางวดเขาเจ้าก็ถือหางวด
โอ
โอ้
ขอ้หางวดแหม
ถือหางวด ถ้าว่างวดเท่าใดบ่ฮู้จักเพิ่นก็เพิ่นว่าคันถือเลขมาได้เพิ่นก็โทรเอิ้นผมก็มาขายไอศกรีมมันถือเลข
ถึก
เออ
โอ
หางวด้
ขอห้างวดถูกทั้งห้างวดเลยบ่พ่อ
หางวดติดต่อกัน
คนทางใด
ต่อจากนั้นมาเพิ่นก็เซามาขอนะขอหางวดพอแล้ว
เพิ่นถือทั้งหางวดติดกัน
ถือหางวดติดต่อกัน
เพิ่นขอแค่หางวด
โอ้ มันจะเอาอยู่มุมทางนะครับ มุมมันข้างขวาอยู่มันจะมีวางตามมาอยู่เรื่อยอย่างมายังไงเขาเจ้าสิเอา
อ๋อ
โทรศัพท์
ถ่ายเอา
ถ่ายเป็นวิดีโอเบิ่งแล้วดอกมันสัตว์ก็กัน
โอ้
โอ้ถ่ายแล้วเอาไปเบิ่งญาตะเคียนเฮานี่บ่จ้า
แบบนั้น
อยู่นี่ล่ะครับอยู่นี่ต้นนั่งตะเคียนนี่ล่ะ
บาดนี้เพิ่นบนอีหยังเพิ่นคือถูกดีแท้หางวดติด
บ่ได้ถามเด้ออันนี้ว่าบนบ่บนรู้แต่ว่าเพิ่นก็เอา น้ำแดงเอาธูปเอาหยังมาไหว้นี่ล่ะ
ครับ
อืม
อืม
ข้อยก็ได้ขายไอศกรีมเพิ่นหางวด
โอ
เพิ่นก็ซื้อบ่หลายเพิ่นก็ซื้อของผมผู้ละ10
้
บาท20 บาทก็ได้เงินทีละ 100 200
อืม
เขามาเหมาไอติมเลย
ครับ พ่อจะขายอยู่ตรงนี้ประจำเลยใช่ไหมครับ
บ่เหมา
มาทุก
พ่อ
บ่
มื้อเลยบ่จ้า
มาเป็นบางครั้ง
โอ
อ้าว
แต่ก่อน้นี่ขายประจำล่ะขายนี่
คัน FC ถูกเลขนำจั่งใดสิพ้อบาดนี้
โอ้โทรเอิ้นเลยครับ
เบอร์โทรเบอร์โทร
098
ครับ
ค่ะ
317
ครับ
ค่ะ
3763
อื
3763 มักตัวใดก็งวดนี่
ม
เอ้ยก็บอกคือฝันกับ007ล่ะ
ค่ะสองตัว71
สองตัวในลึกในใจขึ้นมักอยู่หรอก
เขามาบอกเลยเหรอพ่อ
บอกเป็นตัวเลย
อืม
มาบอกว่าถ้าอยากถูกใช่ไหม
บอกว่ามันอยากถือเลขถือลอตเตอรี่ยังไปซื้อรถ007วางทีละ
ปาด
เขาคือบ่ย่างมาเงือลอตเตอรี่
ผู้หญิงผู้ชายพ่อผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
เงือ
ผู้ชายบอกครับ งวดที่แล้วก็377บอกอย่างแบบเดียวกันไหม
งวดที่แล้วบอก77สองตัว
772ตัวบอกแบบเดียวกันไหมพ่อ
บอกแบบเดียวกันนะ
เขาออกเป๊ะๆเลยอะ
ปา
บอกว่ากูได้เลข77สองตัววางจะซื้อก็ซื้อวางเลย
ด
โอ้
เลยบ่ซื้อว่าเจ้าของข้างค่าเดียว
อืม แต่ 377นี่พ่อได้มาจากอำเภอเพนอยู่แล้ว
งวดนี้คุณพ่อได้แล้ว
อันบ่ได้มาคือเขาเจ้าถือแล้วยังค่อยรู้จัก
โอ
เขาเจ้าอันถือแล้วเขาเจ้าสิไปแห่ให้เป็นต้นเงินแห่อยู่อ้อมหอยาแดง
้
จ้า
ครับ
มันเป็นอัน
จังรู้จัก
เขาเจ้าก็ว่าเป็นนิทานล่ะเนาะ
อื
อืม
ม
ถ้าว่ามีผู้เห็นนะมันดนล่ะ
ครับ
เขาเจ้าก็ว่าเป็นนิทาน
หัวยาแดงนี่อยู่ไสน้อ
อำเภอเพน
วัดป่าย่างหน่อย
อ
อืม
อำเภอเพ็ญ
ื
โอ
ม
้
จุดติดบ้านน้องแสนตอนล่ะ
ครับ
บ่เคยไป
ไปนี่เฮาก็ไปฮอดนี่เฮาก็ตรงไปจังหนองหานเขาซุ้มเสา
ครับ
แล้วเข้าบ้านหนองเส้นต่อเลย
โอ
เขาเจ้าไปข้อได้
เขาไปขออยู่นั่นแหละครับพ่อ
อืม
อันคนแถวนั้นไหมครับเขาเจ้าเป็นคนอยู่หนองหานนี่ไปขอ
อืม ครับ
โอ
คนทางอันเขาอุดรนี่เขาเจ้าไปขอ
้ เขามาโซให้ฟัง
ครับ
ได้บอกสู่ฟังนี่สิ
แต่พ่อนี่เป็นคนกู่แก้วนี่แหละครับพ่อ
คนภูแก้ว
อำเภอกูแก้วอันนี้เพิ่นเอิ้นวัดอิหยังวัดกูแก้วบ่จ้า
อืม วัดอะไรครับพ่อนี่
วัดป่าศรีคุณาราม
วัดป่าศรีคุณาราม
พุ่นวัดภูแก้วอยู่พุ่น
โอ
โอ้คนละวัด
ทางตรงนั้นคือแบบว่า
้ คนละวัด
อันนั้น
มันสิวัดใกล้ๆกันเนาะ
เขาเจ้าสิไปขอพรเกี่ยวกับ เดินทางไปต่างประเทศ
โอ
เกี่ยวกับ้ บ่สบายออกเราออกยา
อืม
อ
เสพติด
อื
ืม
ม
โชคลาภจังซี่ล่ะหรือว่า
ครับ ก็เหมือนว่า
ความเสีย
พ่อถ้าเกิดว่าเขามาถูกเขาจะแก้บนเนี่ยเขาจะโทรเรียกพ่อออกมาดูเลยใช่มาขายของเลยใช่ไหมพ่อ
ความเชื่อเนาะ
โอ้ยวันนั้นผมบอกตาหลายปีแล้ว
โอ
อืม้เขาสิเหมาไอติม
เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่
เขา
นี่ล่ะนี่นี่
มาแล้ว
อืม
ตอนนั้นบ่ได้ใช้เบอร์นี่ตอนนั้นมันเป็นอัน
ครับ
อืม
โทรศัพท์เครื่องเก่าครับมันบ่
โอ้
อ
ได้มีแบบนี้มันแบืบกดปุ่ม
ครับ
มเอาผู้ใดเคย
เอา
เหมาไอติมบ่แน่เด้เบิกทราบถือสามตัวสิมาหันเหมาไอติมแจกคนอยู่นี่ล่ะ
แมน อ๋อ
อันนี้เว้าสู่ฟังซื่อๆดอกเฮาสิไปเสียมากมายก็บ่ได้
ครับ เป็นแนวทางนะพ่อเนาะเป็น
ครับ
ค่ะ
เขามากระซิบบอกนะพ่อนะกระซิบไหมหรือว่าไม่กระซิบ
เป็นแนวทาง
บ่แม่นกระซิบย่างมาเห็นเป็นโตนี่ล่ะ
เฮ้ยโอ้ย
อันนี้
ฝันบ่
ฝัน
ในฝันในฝัน
เห็นเป็นตัวเลยบอกพ่อ
ครับ
ย่างมาบอกทุ่น
ครับย่างมาบอกเลย
โอ
ๆโอ้ยฟ้าวเก็บข่อยสิซื้ออยู่นี่เอาจักสามถ้วยแน่
้ 007
ครับ
กับ71ใช่ไหมพ่อ
71นี่คิดมักซื่อๆ
คืดมักซื้อๆอ
แล้วเลขเพิ่นมาบอกตัวใดพอื
ม
เอาลงนี่สามถ้วย
เลขเพิ่นบอก
007
ครับ
กับ
007
ครับ
71
กับ71
เอา
คันมันสิถือมันก็ถือ เอาเขียนให้เพื่อนเขียนให้กระดาษก็มีพร้อมคือดีแท้ล่ะ
โอ้ นั่นแหละครับโอ
อ้ายยกมาให้เบิ่งแหน่
้เอานี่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 เอา
อืมโอ้รถไอติมให้โชคพ่อซื้อไอติมน้ำเพิ่นอยู่ได้นี่เนาะ
พ่อชื่ออย่างครับผม
ซื้ออุดซื้ออุด
พ่ออูดเออพี่น้อง
พ่ออุดเนาะ ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่ออุดนะครับมาเจอกันโดยบังเอิญนะครับผมวันนี้มาแก้บนที่วัดศรีคุณารามเนาะได้ นำเสื้อไอ้ชุดนะครับชุดไทยนะครับมาถวายแม่ ตะเคียนนะครับก็มาเจอคุณพ่อโดยบังเอิญนะครับเนาะคุณพ่อบอกว่างวดที่แล้วได้มา377กับ77นะครับผมมางวดนี้พ่อต่องวดให้เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ทางช่องได้มีโอกาสได้ถ่ายทำเนาะยังไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับผมคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ